สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ หลังจากที่พักไปหลายวัน วันนี้มาอัปเดตเส้นทางรถไฟทางคู่สายอีสานกันบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่า พร้อมที่จะเปิดให้บริการ 5 สถานีแล้วแน่นอนในปี 2565 นี้ค่ะ ข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ แจ้งว่าขณะนี้การรถไฟเองเนี่ยก็อยู่ระหว่างเร่งรัดงานก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่ 1 ที่เหลืออีก 5 เส้นทาง เพื่อที่จะให้สามารถเปิดบริการได้ตามแผนก็คือปี 2566 ค่ะ เส้นทางรถไฟนะคะประกอบด้วย 1 เส้นทางรถไฟสายเหนือช่วงลพบุรีไปถึงปากน้ำโพระยะทาง 148 กิโลเมตร และเส้นทางที่ 2 สายตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งก็คือสายอีสานช่วงมาบกระเบาไปถึงชุมทางถนนจิระระยะทาง 135 กิโลเมตร และ 3 ก็คือรถไฟทางคู่สายใต้ 3 เส้นทาง ได้แก่ช่วงนครปฐมไปถึงหัวหินระยะทาง 169 กิโลเมตร และก็ช่วงหัวหินไปถึงประจวบคีรีขันธ์ระยะทาง 84 กิโลเมตร และจากช่วงประจวบไปถึงชุมพรระยะทาง 167 กิโลเมตรค่ะจากการติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างนะคะ การรถไฟเนี่ยได้ยืนยันว่าทางคู่สายอีสานมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า 95% นะคะ และพร้อมจะเปิดให้บริการเส้นทางรถไฟทางคู่ช่วงแรกบางส่วนก็คือ 5 สถานีภายในปี 2565 คือสถานีบันไดม้า สถานีปากช่อง สถานีซับม่วง สถานีจันทึก และสถานีคลองขนานจิตค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่มีคำถามว่าอยากจะนั่งรถไฟยกระดับที่สูงที่สุดในประเทศไทย ก็คือเป็นเส้นทางที่อยู่ในช่วงมาบกระเบาไปถึงคลองขนานจิต ต้องบอกว่าคงต้องรออีกนิดนะคะ เพราะว่าเปิดให้บริการไม่ทันในปี 2565 นี้ค่ะ เนื่องจากการก่อสร้างในช่วงต้นและช่วงปลายของทางยกระดับยังไม่เรียบร้อยดีนะคะสำหรับเส้นทางรถไฟยกระดับที่สูงที่สุดในประเทศไทยจะมีความสูงจากระดับพื้นดินถึงระดับสันรางอยู่ที่ 40-50 เมตร มีความยาวประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะท่านใดที่อยากจะใช้บริการเพื่อที่จะชมวิวสวยๆ ก็คงต้องอดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะ สำหรับเส้นทางรถไฟทางคู่ในประเทศไทยนะคะ ถือกำเนิดคร่าวๆในช่วงปีพ.ศ. 2475 ในช่วงระยะสั้นๆนะคะ จากกรุงเทพไปถึงบ้านภาชีระยะทาง 90 กิโลเมตร ต่อมาก็มีการขยายออกไปถึงลพบุรี มาบกระเบา นครปฐม แหลมฉบัง และช่วงในภูมิภาคอย่างโคราช ขอนแก่นตามลำดับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นส่วนน้อยถ้าเทียบกับระยะทางรถไฟทั้งหมดที่พาดผ่านค่ะ ซึ่งระยะนี้จะเห็นว่ามีการอัปเกรดเส้นทางรถไฟจากทางเดียวเป็นทางคู่มีระยะทางเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสายเหนือก็คือจากลพบุรีไปถึงปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ สายใต้คือจากนครปฐมยาวไปถึงชุมพร นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีมาตรฐานใหม่ของการก่อสร้างเส้นทางรถไฟทางคู่ในพ.ศ.นี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นรั้วรอบขอบชิดนะคะตรงไหนที่โค้งแคบก็ปรับแนวใหม่ให้โค้งกว้างตรงไหนที่เป็นภูเขาก็เจาะอุโมงค์เพื่อให้ความคดโค้งของเส้นทางมีน้อยที่สุดและจุดไหนที่เป็นถนนตัดผ่านทางรถไฟก็ย้ายถนนเป็นสะพานทำให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะรวมถึงการติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณแบบใหม่ที่เรียกว่า European Train Control System และที่สำคัญมีการควบคุมการเดินรถจากศูนย์กลาง TCT ที่จะช่วยในการจัดการจราจรทางรถไฟให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะมาตรฐานทางรถไฟใหม่ก็จะปลอดภัยและก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะเป็นอีกข่าวหนึ่งที่อยากจะมาอัปเดตทุกท่านในวันนี้นะคะถ้าทุกท่านชอบและเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยค่ะ และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ